สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเกม rov นะคะ คลิปนี้จะมาลองเล่นฮีโร่ใหม่ของเขาชื่อว่า Erin ใช่ไหม ก็เป็น carry กึ่งป่านะคะ สามารถเล่นได้ทั้ง carry และป่าเลย อันนี้บอกก่อนในฐานะที่ไม่ได้เป็นคนเล่น rov มาทุกซีซั่นนะ เคยเล่นตั้งแต่แรก ๆที่มันเปิดให้เล่นนะคะ แล้วก็ไม่ได้เล่นเลย อันนี้เพิ่งกลับมาเล่นแบบจริงจังนะคะ ในซีซั่นล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ เป็นซีซั่นหนึ่งนะคะตรงนี้อะไต่ rank จาก rank แรกเลยแรกเริ่มเลยตอนนี้มาแพลตินัมแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ก็ไปเล่น Erin มาระดับหนึ่งแล้ว ก็จะมาบอกว่าแชมเปี้ยนตัวนี้มันมีวิธีการเล่นยังไงนะคะ ในฐานะที่เราเล่น MOBA มากว่า สิบ ปีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะใช้งาน iPhone สิบห้า Pro ในการเล่น rov นะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูตัวฮีโร่ของเขาดีกว่านะคะ ว่าเขาคือตัวยังไงนะคะ แอบไปอ่านประวัติมานิดนึงเป็นหญิงสาวนะคะ เขาบอกว่าเป็นนักเต้นสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า <laughs> ประมาณนี้นะคะ skill ของเขาเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างชอบนะ เพราะว่ามันเป็นฮีโร่ที่มี skill ที่ค่อนข้างครบเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม move speed ก็คือเอาไว้ kite เอาไว้หลบ skill ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมี skill ultimate ที่เรียกได้ว่าโกงมากๆ แล้วก็ฮีโร่ตัวนี้นะคะ เป็นฮีโร่สายไฮบริดก็คือสามารถ เล่นได้ทั้งเวทแล้วก็กายภาพทั่วไป อ่ะ มาดู skill กันดีกว่าค่ะ skill passive อันแรกนะคะ Fairy Dance เนี่ย เวลาที่เราตีปกติใส่ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเราจะได้การเก็บ stack เข้ามานะคะ เวลาที่อยู่ในเกมอ่ะมันก็จะมีช่องเก็บ stack ขึ้นมาที่ใต้เลือดนะคะ ก็ลองสังเกตดูเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมอีกทีนึงนะคะ แล้วก็มันจะมีการพุ่งระยะสั้นๆ คือ Erin เนี่ยถ้าตีสามครั้งจะมีการพุ่ง dash แบบสั้นๆนะคะ เอาไว้หลบ skill ต่างๆ อันนี้ถ้าเกิดว่าเล่นจนพริ้วแล้วนะคะ รู้ว่าเวลาการฮิตที่สามแล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะนุ้งนิ้งบอกเลยเลยว่าโกงมากนะคะ เพราะว่า Erin ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมี flicker ก็ได้ เพราะว่าเขามี mobility ในตัวแล้วนะ แล้วก็ passive อันที่สองของเขานะคะ เวลาที่เราโจมตีอ่ะมันจะมีค่าเจาะเกราะอยู่นะคะ ซึ่งจะสามารถเจาะเกราะทั้งเวทแล้วก็กายภาพเลย เพราะฉะนั้นเวลาออกของเนี่ยมันก็สามารถเหมือนมีความยืดหยุ่นมากขึ้น เพราะว่าเราสามารถออกของตีชิ้นหนึ่งก็ได้ แล้วเราอยากให้เวทแรงๆ แล้วก็ออกเวททั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ประมาณนึงสำหรับการออกของนะอ่ะต่อไป ต่อไปเป็น skill ที่ชื่อว่า Greeting of Leaf นะคะ ก็คือมันจะยิง skill ออกไปเอาไว้ slow ศัตรูที่โดน ซึ่ง skill เนี้ยสามารถโดนพวก creep ที่อยู่ในเลนได้ ถ้าเกิดว่าเราเอา Erin ไปเล่น carry นะคะ สามารถใช้ skill แรกอะในการเคลียร์ creep ได้ เพราะว่ามันจะพุ่งทะลุหมดเลยค่ะ แล้วก็ skill ต่อไป Spinning Song นะคะ นุ้งนิ้งมองว่า skill นี้เหมือนเป็น key หลักของ Erin เลยนะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวเขาบอบบางมากๆนะคะ เวลาที่เราใช้ skill เนี้ยเราจะต้องรู้จังหวะจริงๆนะ เอาไว้กดในตอนที่เราอยากวิ่งเร็วๆหนึ่งก็คือเอาไว้วิ่งหนีใช่ไหมสองก็คือเอาไว้วิ่งไล่ในตอนที่ศัตรูของเราเนี่ยกำลังแบบว่าเสียเปรียบเรานะคะ อันนี้จะทำให้เราอะได้ kill ง่ายขึ้น แล้วก็ skill นี้นะคะสามารถลบสถานะต่างๆได้นะคะ อย่างเช่นการ slow อะไรเงี้ย เวลาที่เราโดน slow เรากด skill นี้ปุ๊บ เราก็จะกลับมาวิ่งปกติคล่องปรือทันที เผลอๆก็วิ่งเร็วกว่าเดิมด้วยนะคะนุ้ยมองว่าอันนี้เหมาะกับ Erin มากๆเลยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น skill ultimate ของเขานะคะ ชื่อว่า Laurel Bloom นะคะ อันนี้มันก็จะยิง skill ออกไปนะคะ ซึ่งมันจะเก็บ stack จากการตีของเรานะ ก็จะสะสมได้สูงสุด สิบสอง stack ก็คือถ้าเราเก็บ stack ไปเรื่อยๆใช่ไหมจนครบ สิบสอง stack แล้วเรากดใช้งาน ultimate นะคะ skill เนี่ยก็จะออกรัวๆนะคะ แล้วก็สร้าง damage ได้เยอะค่ะ สำหรับ rune แล้วก็ item ของ Erin นะคะ หลังจากที่ได้ไปลองเล่นมาประมาณเกือบสิบตา แล้วก็มองว่ามันเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้น item เนี่ยก็ต้องดูดีๆนะ ขอพามาดูเซต item ที่นุกนิกใช้งานอยู่นะคะ อ่ะ item ที่นุกนิกอยากแนะนำก็คืออันแรกอะเราออกป่ามาก่อนใช่ไหมถ้าเกิดว่าเล่นป่านะคะ เราออก item ป่ามาก่อนแล้วเราก็ออกเป็น นี่ item อันนี้เพิ่ม cri นะคะ ชื่อว่า Crepes Santic นะคะ ก็คือมันจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีบวก หนึ่งร้อย แล้วก็โอกาส critical อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ความแรง cri เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำไมถึงเลือกอันนี้เป็นอันแรกนุกนิกมองว่า Erin เนี่ยตัวต้นเกมมันเป็นตัวที่ damage น้อยมากนะคะ เวลาที่เราจะไปฟาร์มป่าคือเราก็ค่อนข้างต้องการ damage แล้วก็ไป gank ก็ต้องการ damage เช่นกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมาะกับการออกเป็น item อันแรกนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีพลังโจมตีให้เขาก่อนเนาะ แล้วก็ item ต่อไปก็บิวเป็น item เวท อ่า ถ้าไม่ออกอันนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ ก็คืออันนี้ item นี้นะคะชื่อว่า Zweihander นะคะ ซึ่งเขาจะให้ความเร็วโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พลังเวท หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ความเร็วเคลื่อนที่นะคะ ก็ค่อนข้างครบเครื่องเป็น item ต้นเกมที่ดี เพราะว่าได้ทั้งความเร็วโจมตีแล้วก็พลังเวท ซึ่ง Erin นะต้องการสิ่งนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะเป็นคนฟาร์มเก่งใช่ไหมเก็บครบทุกอันเลยอะนุกนิกมองว่า item อันแรกที่แนะนำมันก็จะคุ้มกว่าก็คือแบบแรงไปเลยเอาไว้ทำ damage ในช่วงต้นเกมได้ดีค่ะ ซึ่งราคาต่างกันแค่ไม่กี่บาทเองนะคะ อันแรกใช่ไหม สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนอันนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย เออ ถ้าฟาร์มดีๆมันก็สามารถซื้อ item นั้นได้เลย อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ต่อไปนะคะ น้องนิกก็แนะนำให้ออก item ที่เป็นเวท คือ Erin เนี่ยมันแนะนำให้เล่นเป็น ป่ากึ่งแทงนะคะ ก็คือเขาจะสามารถแทงได้เพราะว่ามันจะเอาความสามารถจากการดูดเลือดแวมไพร์มาใช้งาน Erin ก็จะสามารถดูดเลือดแรงขึ้นนะคะ trade damage ได้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้น item อันถัดไปนะคะ ก็ให้ออกพวกนี้ก็ได้นะคะ อันแรกก็คือที่อยากแนะนำก็คือนี่ h e c a s d e d e m อ่ะ ได้พลังเวท สองร้อยสี่สิบ นะคะ แล้วก็มี passive ของ item ตัวนี้ก็คือเพิ่มพลังเวทเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันต่อมาก็คือ Re Blessing นะคะ อันนี้ดีนะ เป็น item ที่เหมาะกับ Erin มากสำหรับนุกนิกนะ ก็คือได้พลังเวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ลด cooldown สิบ แล้วก็พลังชีวิต หกร้อย นะคะ คืออย่างที่บอกไปมันเป็นฮีโร่กึ่งแทงใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะต้องมีพลังชีวิตติดตัวไว้บ้างค่ะ อันถัดไปก็ประมาณนี้นะคะ Holy of Holies แล้วก็ Staff of Nu นะคะ จริงๆแล้วไอ้สองไอเทมเนี้ยเอาไว้ออกตอนท้ายๆเกมใช่ไหม เราสามารถปรับเปลี่ยนไปเป็นไอเทมอื่นได้ตามรูปเกมนะคะ แต่นุกนิกอะออกประมาณนี้ อันนี้ก็คือเซตไอเทมของนุกนิกนะ อย่างอันนี้ใช่ไหมก็จะเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนนะคะ อย่างที่บอกไป ประมาณนี้คือเซตไอเทมที่นุกนิกชอบใช้งานนะคะ อ๋อ รองเท้าสำคัญนะคะ รองเท้าเนี่ยคือ Erin อะเขามี mobility ในตัวใช่ไหม แต่ก็ต้องการรองเท้า เพราะฉะนั้นรองเท้าที่เหมาะกับ Erin ก็คือรองเท้าเจาะเกราะเวทค่ะ สำหรับ rune นะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นเกมว่านุกนิกเพิ่งกลับมาเล่น rov นะคะ ก็เลย rune ตอนนี้มี เจ็ดสิบสาม แต้ม คือไม่ได้มี rune เลเวลสามเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ rune ที่ใช้ก็คือแนะนำเป็นอันนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะให้เวทแวมไพร์ เวลาที่เราไปฟาร์มป่าหรือว่าไปบวกกับฮีโร่ฝั่งเขานะคะ เราก็จะได้เลือดกลับมา เราก็จะถึกไม่ตายง่ายนะคะ รวมกับไอเทมมันก็จะแบบตัวนี้คือโหดมากๆเลย อันแรกก็คือที่อยากแนะนำคืออันนี้ สีแดงนะคะ เราจะใช้ Rage นะคะ ได้ Critical หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใส่ไปเลยทุกเม็ด แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ สีม่วงเป็น Prey สีเขียวเป็น Stain นะคะ ซึ่งค่าพลังโดยรวมอ่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งค่าพลังโดยรวมนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ Critical สิบเปอร์เซ็นต์ เจาะเกราะเวท หกสิบสี่ เวทแวมไพร์ สิบเอ็ดจุดแปด ความเร็วโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือนุกนิกมี rune ที่ไม่ใช่เวลสามนะคะ ถ้าใครที่มี rune เวลสามครบแล้ว คิดว่าทุกคนน่าจะมีครบแล้ว ก็จะได้เวทแวมไพร์ที่เยอะกว่านี้ ซึ่งมันเหมาะกับ Erin มากๆ ส่วนคลิปนี้นุกนิกจะเลือกเล่น Erin ในตำแหน่งป่านะคะ เพราะว่ามองว่า Erin อะเล่นป่าง่ายกว่า แล้วก็สนุกมากๆ เวลา gank ใช่ไหม ก็สามารถกด skill สอง แล้วก็เข้า gank ได้เลย ดีมากนะคะ เดี๋ยวมาดูในเกมดีกว่าว่าการเล่นเป็นยังไง การ combo skill เป็นยังไงค่ะ เอ้ย เล่น Erin ต้องเล่นดีๆนะคะทุกคน เออ เวลาที่ dash หลบอะ ถ้ามันออกจากระยะอะ มันจะเดินกลับเข้าไปใหม่ เพราะฉะนั้นเวลาจะแบบคล้ายหนีก็ค่อยๆดูนะคะว่าระยะมันโอเคไหม
Fantastic variation.
ตีสามทีแล้วเราก็จะลาก cursor นะคะ ไปทิศทางที่เราต้องการ มันก็จะเป็นการ dash ไปใกล้ๆนะคะ ง่ายๆเลยอันนี้
Play for the ball. Here's some. <laughs> May I have this dance?
ข้างล่างดีกว่า
Hi, right on the beat.
เออ เวลาเข้าแก๊งนะคะ เหมือนจะต้องคุยกับเพื่อนนิดนึงนะ เพราะว่า
Ball begin.
คือเรามี ซี ซี แค่อันเดียวนะคะ ก็คือ slow skill แรกใช่ไหม แต่มัน slow แค่นิดเดียวนะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องคุยกับเพื่อนดีๆว่าจะเข้า ไม่งั้นเราจะแก๊งลมนะคะ ไปต่อเดี๋ยว ไปฟาร์มต่อดีกว่า
Don't go away.
Erin เป็นตัวที่ไม่ใช้ mana ในการเล่นนะคะ เพราะฉะนั้น spam skill ได้เลยทุกคน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ก็ใช้ให้ถูกจังหวะด้วยนะ ไม่ใช่แบบใช้ไปเรื่อยแล้วพอแบบศัตรูมาเราไม่มี skill เหลือนะคะ
May I have this dance?
ถูกโจมตี
อ่ะ วิธีการหลบมังกรตัวนี้นะคะ เราเรา cooldown นี่แล้วเราก็กด skill สองนะคะ มันก็จะสามารถหลบพวก skill ที่มันจะขัดการเคลื่อนไหวของเรา แต่อันนี้ cooldown ไม่ทันเนาะ <laughs> โอเค
โหดเกิน
เดี๋ยวเรา เราลองใช้ ulti ดูไหม ตอนนี้ ulti เรามี สิบสอง stack นะคะทุกคน โอ๊ย <laughs> skill ผิดทาง โอ๊ยตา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 ยแล้ว อุ้ยก๋วยเตี๋ยวโดนแล้ว หนีมาข้างล่างเร็ว มาแล้วจ้ะ เวลาที่เรากด Ultimate นะคะ เราสามารถกดใช้ skill สอง เพื่อเร่งความเร็วในการแบบว่าวิ่งไล่ได้นะคะ
พี่เหลือน้อยแล้ว
อันนี้เป็น combo ง่ายๆเลย
กลับบ้านก่อน
คิดว่าน่าจะได้ใช้บ่อยกันอยู่ combo นี้
May I have this dance?
ตอนนี้ตัวเรายังไม่ได้มีของเยอะนะคะ เวลาที่ skill หรือว่าตีมันอาจจะไม่ได้แรงมาก ต้องเรามีของเวทก่อนนะคะ มันจะแรงมาก
Your team has destroyed a tower.
โอ้
ไม่อยากจะเชื่อ
ทีมเราทีมเวิร์กมากเลย
สุดยอด
<laughs>
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เจ๋งแจ๋ว
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Let the ball begin.
ตอนนี้ของเรามีแค่นี้เองนะคะ ได้ item ชิ้นใหญ่อันแรกหนึ่งชิ้น แล้วก็
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กำลังจะขึ้นเป็นอันที่สองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราโดนเพื่อนลัดคิวเต็มเลย <laughs>
You will see the
ไม่อยากจะเชื่อ
Double kill! Your tower has been destroyed. Triple kill! An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อ่าจบเกม แรกแล้ว นี่เรามาต่อเกมสองกันนะคะ เราเราเราเลือกป่าป่าป่าโอเค หรือเราจะมาลองใช้เซต item ที่เขาแบบยอดฮิตกันดีกว่าไหม อันนี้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 นุ้งนิ้งชอบใช้นะคะ คืออันนี้ ฟาร์มป่ากึ่งแทง เย้ โอเค อย่างเซตเมื่อกี้ที่เล่นไปนะคะ รู้สึกว่ามันค่อนข้างถึกนะ ใน team fight คือมันหนึ่งคือเราหลบ skill ได้แล้วจากความสามารถของฮีโร่ใช่ไหมสองก็คือ rune กับ item นะคะ ที่เราเลือกมามันเป็นกึ่งแท้ง เราสามารถยืนใน fight ได้นานนะคะ ถ้ายืนดีๆนะจำ position การยืนของประมาณพวก carry เอาไว้ แล้วก็ยืนยิงรัวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้ว่า Erin เนี่ยจะทำอะไรได้มากกว่าเกมที่แล้วไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน
ยินดีต้อนรับสู่ rov
เริ่มมาซื้อของป่าก่อน โอเค ไปเลยนะคะ อัพ skill สองเหมือนเดิม
ศัตรูไปด้วยกัน
Dance is a common language shared by humans and elves.
เพื่อนเราใจดีมาก
<sighs> The unforeseen is what makes an adventure.
นี่เราปา slow ไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเราก็กด skill สองเพื่อที่จะทำให้เราตีไวขึ้น
May I?
อ้าว ได้ช็อตเท่แล้ว <laughs>
May I?
ไหมเวลาที่เราจะหลบ skill ฝั่งตรงข้ามนะคะ เราสามารถกด skill สองได้ เพราะว่ามันจะเพิ่ม move speed แล้วมันจะล็อกหลบได้ ง่ายกว่า
May I have this dance? Foreseen is what makes an adventure worthwhile.
เราลองไปเอามังกรไหม แต่เราต้องไปเก็บเลนล่างก่อน นี่ไปก้าวกบ ตอนนี้ stack ulti เรามี สิบสอง stack นะคะเนี่ย มันก็จะยิงรัวๆ แล้วมันก็จะแรงมาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เวลามังกรจะตีนะคะ อ่ะ กดไม่ทัน <laughs> ให้กด skill สองนะคะ หรือว่าหนีออกมาก่อนก็ได้ เย้ย โอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตะกี้เขาเอา Dark Slayer ไปนะคะ แปลว่าป่า ป่าข้างล่างของเขาอะมันโล่งไม่มีใครฟาร์ม เพราะฉะนั้นเรามาแอบฟาร์มได้ แต่ระวังมีเรื่องนิดนึง นี่มีเรื่องละตอนเนี้ย <laughs> หนีไม่ได้ค่ะ
You have been defeated.
ตายเลย item ตอนนี้มีแค่นี้ เดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากลางๆเกมกับ late game ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
เวลาอยากวิ่งไวๆอ่ะกด skill นี้ก็ได้นะ มัน cooldown แป๊บเดียวนะคะ แต่ต้องกล่าวไว้ว่าเวลาที่เราไปถึง fight อ่ะ คือจะมี skill นี้ใช้นะ เห็นไหม
Don't go away.
เฮ้ย skill ไม่โดน มันตีไล่ไปเลย หายตัว อยู่นู่น อยู่นู่น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ulti โกงมาก
ของเราถูกโจมตี
โอ้ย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 เอ้ย เกือบละเมื่อกี้ เราได้ item อันแรกมาแล้วนะคะ เป็น item อันใหญ่อันแรกของเรา น่าจะโหดขึ้นนิดหน่อย <laughs> ทีนี้เพื่อนเราตาย ทำไงดีเนี่ย
My name's Erin. Ah, just Erin.
ไปการป้อมก่อนอย่างแรก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ได้นะคะ อยู่คนเดียวคือหลบ skill ยากมาก แล้วก็ระยะยิงของ Erin ค่อนข้างใกล้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะ เอ่อ ยืนเลนคนเดียวอะยากนิดนึง ยิ่งตัวฝั่งมันแบบมีตัวโป๊กๆนะคะ ก็คือแบบ ถ้าไม่พริ้วจริงนี่คือลำบากอยู่
ดีมาก
ขอตีป่าก่อนได้ไหม
โจมตี โอมา
เออป้อมบนก็จะแตกทุกคน
And elves.
โอเค
Hi.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มาเอา dark ได้ไหมนะ
Your team has destroyed a tower.
A day without dance is a betrayal of the forest. Don't go away.
โหดเกิน
This dance?
Enemy onslaught. You have defeated an enemy. Shut Down.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เวลาไล่นะคะ เรากด อ่า
สวย
slow ไปก่อน แล้วก็กด skill สองนะคะ มันจะไล่ง่ายขึ้น แล้วถ้า damage ไม่พอก็กด ulti ไปเลย เพราะว่า ulti cooldown ไวมาก
ออกไปแล้ว
พอได้ item ชิ้นใหญ่อันแรกมา มันจะฟาร์มง่ายขึ้นนะคะ แป๊บเดียวก็คือได้ละ แต่ตอนนี้เหมือนมันเอามังกรอยู่ไหมนะ ไม่ได้เอา โอเค
Right? Right on the beat.
บวกบวกเลยไหม
An ally has been defeated.
If you
เป็นตีไล่เลย
Defeated. An enemy has been defeated.
อุ้ย แพ้ตัวเข้านะคะ เมื่อกี้เราใช้ skill สองไปแล้วมัน cooldown อยู่ หนีไม่ได้ ได้ item อันที่สองแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น item เวทเนาะ เพราะฉะนั้น skill ของเราก็จะแรงขึ้น แล้วก็จะมีการเจาะเกราะเวทมากขึ้นนะคะ เดี๋ยว
Hi, my name is Erin.
ลองมาดูตอนของประมาณ สามสี่ ชิ้นกัน
Just Erin.
เอา
Ally has been defeated.
สุดท้ายก็มี
You have defeated an enemy.
เฮ้ย โหแรงมาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้ย
You have been defeated.
หนีไม่ทันอะ
Your tower has been destroyed. Destroyed.
Hi, my name is Erin.
ตอนนี้นุ้งนิกพยายามจะทำตัวเป็น <laughs> carry นะคะ อยากแบกเพื่อนแต่ว่าคือเราอะบิวเป็น
May
ก็พอจะมี damage บ้าง อย่าพยายามแล้วกันทุกคน
Right on the beat. Da-da-da. When you say hi, right on the beat.
เห็นจังหวะที่มันวิ่งเข้ามาเมื่อกี้ไหมเราสามารถกด skill สองหนีได้นะ แต่ต้องกดให้ทัน แต่มีอันเดียวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
An enemy has been defeated.
บวกได้เนี่ยปะ
An ally has been defeated.
โห slow เยอะเกิน
Double kill.
โอเค ได้ละ
สุดยอด
Shut down.
item อันที่สามเรามาแล้ว
An enemy.
อยากเอามังกรจัง ไป แต่ตอนนี้แบตจะหมด
Your team has destroyed a tower.
อุ๊ย
May I have this?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Ultimate. Shut down. An enemy has been defeated. Double kill.
จะสวยงามแค่ไหน สุดท้ายก็มี
Enemy double kill. An ally has been defeated.
Skill cooldown ไม่ทัน
Enemy double kill.
โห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  <laughs>
May I have this dance?
เฮ้ยตีไม่เข้าค่ะทุกคนตอนเนี้ย <laughs> แทนตีไปเลย เพราะว่าตีเราแรงนะคะ
An enemy. Double kill. An enemy has been defeated.
มีข้างหลังตัวหนึ่ง แต่ว่าเราไม่สนใจอยู่แล้ว
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ถ้างั้น
อย่าเข้ามา Don't go away. Da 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 da.
เอ้ยเฮ้ยโดน โดน โดน
Ally has been defeated.
ไปดูดเลือดก่อนนะ
Hi.
กลับดีกว่าทุกคน ไม่ปลอดภัย มาแล้ว ไอเทม ยังไงสิ
An enemy has been defeated.
May I have this dance?
Bloodbath. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ย อยู่ไหนอะ ขึ้นบ้านดีกว่างั้น
Don't go away.
An enemy has been defeated.
แอซิดเราเยอะมากตอนนี้
อย่าเข้ามา Time for the ball.
อ่า อันตีแรงมากนะคะทุกคน สายเวท ออกของเวท ชิ้นที่ สอง สาม สี่ แล้วก็อันแรกเป็นของช่วยตีนะคะ จะได้ฟาร์มง่าย นี่ได้ เอ็ม วี พี ด้วย ประมาณนี้นะคะสำหรับ Erin นะคะ การเล่นก็เล่นประมาณนี้แหละ ก็อยู่ใน fight ก็หาตำแหน่งให้ดีๆนะคะ แล้วก็ใช้ skill สอง skill สองช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่า damage ไม่พอกด ulti ไปเลย ยัดไปเลยนะคะ ได้แน่นอน นี่เรามาดู damage ใน team fight ที่เราทำนะคะ สร้างความเสียหายไป อ่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ team fight เก้าสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ว้าว โอเค Erin เป็นตัวที่เล่นป่าสนุกนะ แต่ถ้าเล่น carry คืออย่างที่บอกไปในเกมเมื่อกี้นะคะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างตีใกล้ระยะตีใกล้แล้วก็ damage ต้นเกมน้อย ไป trade ในเลนอ่ะ มันจะยากหน่อย คือ trade กับ carry ตัวอื่นอ่ะ ยากมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราได้ support ไม่ดียิ่งแย่ไปใหญ่เลย เพราะฉะนั้นการฟาร์มคนเดียวมันจะเกิดได้ง่ายกว่าค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเล่น Erin ให้ดูนะคะ ในฐานะคนที่เล่น MOBA มาหลายปี แต่ว่าไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญของเกม rov นะ แต่ก็เล่นได้ระดับหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เลย ใครอยากดูคอนเทนต์เกมไหนฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ข้างหลังเรามันโล่งมากๆเลยนะคะ อันนั้นคือโต๊ะเล่นเกมของนุ้งนิ้งนะ แต่มันโล่งมากนะคะ สามารถสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ อยากวางตรงไหนก็จองที่ไว้ก่อนได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง iMoD Official ด้วยนะคะ นุ้งนี่ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ